บัดนี้เฮามาปลูกมันดีกว่าเฮ็ดนาอยู่บ่แม่
โอ้ยเฮ็ดนา200ไร่ก็บ่ซ้ำมันดอก อยู่นี่
<laughs> รุ่น 200ไร่ก็ว่าซ้ำมัน3ไร่นี่บ่
บ่
ครับโอ้
บ่ได้เน้นเอา
ปีหนึ่งนี่ได้6-7หลักอยู่บ่แม่
แม่นได้อยู่
ครับ
7-8 หลักพุ่นน่ะปีกาย
7-8 หลัก
30กว่าตันปีกาย
ป๊าด3ไร่เนี่ย
แม่น
โอ้น่าทึ่งนะครับพี่น้อง
คูณเอาดิล่ะคูณเอา 30หลุมฝุ่นหลุมปุ๋ยดินี่นี่นี่
ครับ ครับ โอ้เฮาฝังลงนี่บ่
แม่น
ครับ
นี่ปุ๋ยอยู่ในนี่ยังบ่ได้กินอยู่นี่
โอ้
นี่ยังปลูกอยู่นี่
เฮาบ่ได้ห้วยจังซี่บ่ครับแม่
บ่
ขุดฝังเอา
ขุดฝังอย่างเดียว
ครับประมาณต้นหนึ่งจังซี่มันสิแจกหลุมครับในการ สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุขคนเนาะครับเนาะที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่นะครับครับวันนี้นะครับบ่าวเจตจะพาพี่น้องนะครับมาศึกษามาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องเล่าวการปลูกพุทรานะครับพี่น้องเนาะ หรือบักท่านนะครับพี่น้องจากสวนที่เพิ่นเฮ็ดประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ ก็เดินกลับไปทำความรู้จักกับคุณแม่เพิ่นนะครับครับสวัสดีครับแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวนะครับแม่
แม่สวนพ่อวินัยวรรณสุขสวนแม่ปราณีวรรณสุข
ครับ
นี่ล่ะพิกัดก็อยู่บ้านนาเรื่องเฮานี่ล่ะหมู่
บ้านนาเรื่องตำบลนาเยี่ยเนาะแม่เนาะเรายืนอยู่นี่ครับมีเบอร์โทรป่ะครับแม่
จ้า จ้า
ครับ
085 861 9086เบอร์เก่าหั่นล่ะ
ครับเบอร์โทร
เปลี่ยน
Facebook เขามีป่ะครับ
Facebook บ่
ครับ เดี๋ยวผมจะแนบไปให้เนาะครับเนาะ
มี จ้า
ครับ
มีอยู่พุ่นละอยู่เถียงพุ่นละ
ครับ Facebook ก็มีนี่คือสวนพุทรา
แม่น
ครับปลูกมาจักปีแล้วครับแม่เนี่ย
นี่ละปี11ค่ะนี่ล่ะ
ปีที่11
จ้า
ปลูกแต่ผุนใส่ต่อเดียวเล่นมาครับ
แม่น
โอ้ย
สลับเลยดิ
ครับเป็นสายพันธุ์หยังครับเนี่ย
สายพันธุ์แสงทองสามรส
สามรสแสงทอง
แม่น
ครับ มีแต่สายพันธุ์นี้มันบ่ครับอยู่ในสวนเนาะ
แม่น สายพันธุ์นี้แหละ
ครับเห็นแม่นี่ปลูกแบบกลางมุ้งเนาะครับเนาะ
จ้ากลางแบบนี้ล่ะบ่ได้กลางเบิด
ครับ ครับมันสิซอยหยังครับแม่เรื่องของการกลางมุ้ง
มันก็ซอยแมง ซอยแมงกันแมงได้
กันแมลง
แม่นกันแมงวันทอง
ครับ
แล้วก็กันผีเสื้อราตรีแน่เห็นบ่ผีเสื้อม่วนหวานเห็นบ่ที่มัน
ครับ โอ
เจ้าเห็นบ่
้
มันติดดักเห็นบ่
ครับ
คุณม่วนหวาน
โอ้มันจะขึ้นไปข้างเทิงพุ่น
แม่นมันก็สิดักอยู่จังซั่นถ้าเฮ็ดแบบนี้เด้
ครับ
ถ้าเฮ็ดแบบอื่นแม่ก็บ่ฮู้แต่ว่าเขาเฮ็ดมันอยู่
ครับ มานี้เขา ใส่สูงประมาณจักเมตรครับมัน
มัน5 เมตรบ่
5 เมตรคือเป็นมุ้งสำหรับกลางพุทราโดยเฉพาะ
แม่น แม่นกลางดินขึ้นไป5 เมตร
ครับ
จากลงดินนั่นบ่ฮู้คือกันแล้วแต่ผู้สิเอาไว้
ครับ แต่ว่าเขาเฮ็ดเทีเดียวมันคุ้มมันบ่ครับมันอยู่ได้หลายปี
แม่น มันเฮ็ดทีเดียวมันก็คุ้มมันได้หลายปี
ครับ
ก็แล้วแต่ผู้มักนั่นนะแม่ก็บ่จักสิบอก
ครับ อืม
แล้วแต่ผู้สิเฮ็ด
โอ้สวนสะอาดสะอ้านดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ
ถ้าบ่เฮ็ดแนวนี้ก็บ่ได้
อืม
พื้นเพิ่นก็ต้องจั่งซี้ล่ะ
ครับต้องเอาให้แปลนเลย
แม่น
เอาเครื่องตัดบ่ครับแม่มันคือ
เอาเครื่องตัดเอาเครื่องตัดแล้วก็
กลิ่นดี <laughs> ครับ
จะ พอเราเอาเครื่องตัดบัดนี้ก็ หน่วยอีหยังมันหน่วยเฮาที่เฮามันร่วงมันหยังเฮาก็เก็บไปถิ่มน่ะ
เอาเขาเก็บออกไปนำบ่
แม่นเก็บไปนำ
ครับเพื่อหยังครับแม่เขาเก็บออกไป
เพื่อมันเป็นราขึ้น
โอ้
ตาอยู่ดินกับการแม่นมันก็ยังลามไป
กันมันล่าม
เราต้องการเบิดทุกวิถีทางน่ะนะเราก็ต้องเฮ็ดเว้าง่ายๆว่าใส่ใจมันน่ะนะ
ครับ ครับ อืม
ถามว่าหน่วยมันส่ำนี่มันพอดีบ่เออก็อย่าให้มันดกหลายเท่านั้นดกหลายมัน
ครับ อ๋อครับ อืม
ก็สิโลนถิ่มนะส่ำนี่ติมันได้ดี
ครับมันเป็น อยู่เบิดปีบ่ครับแม่เนี่ย
แม่นเป็นจั่งซี้ติจนบ่ฮอดตัดพู้นปี้
เป็น โอ
นี้สิเอาช้าอยู่บ่จักเพราะว่าฝนเฮ็ดเพิ่นบั่งหั้น
ครับ
ถิ่มหลายนะ
เป็นจังสีไปเรื่อยๆโอ้
แม่น ถ้าเพิ่นต้นใดเพิ่นสิคือก็สามต้นสี่ต้นเต็มคุ10 กิโลจั่งซี้นะหน่วยสุกเพิ่น
ครับ อืม 3-4 ต้น
แม่น
เต็มได้10 โล
แม่น
โอ้ถือว่ามัน บ่ธรรมดานะครับพี่น้องเนาะ สร้างรายได้หมุนเวียนทั้งปี ผมสังเกตเบื้องโตเป็นหมากแก่กับแก่โตเป็นดอกขึ้นมาก็มี
แม่นตัวอ่อนก็มีตัวน้อยตัวใหญ่เพิ่นสิไปตามของเพิ่นแบบว่าตัวใดเป็นก่อนเพิ่นสิสุกก่อนคืออยู่สวนนี่นะ
ครับ อืม เฮา ครับ ครับ
แต่สวนอื่นแม่ก็บ่รู้คือกัน
เฮาบ่ได้เน้นว่าสิเฮ็ดเป็นชุดเป็นรอบ
บ่
อืม
เราก็เน้นหมุนเวียนไปให้แม่ค้าว่าซั้นซะ
ครับ ครับ แต่ก่อนได้เก็บเป็นที่ในลักษณะใดครับแม่ก่อนสิมาปรับเปลี่ยน
พื้นนานั่นพื้นเฮ็ดข้าวเห็นบ่
โอ้เฮ็ดหน้าเลย
หมู่ว่า แม่นั่นแม่หมู่มันแม่เฮ็ดข้าว้
ครับ โอ
พู้นถ้าลงไปทางลุ่มมันก็สิเป็นคันนา
ครับ ประมาณจักไร่แม่ที่มาปรับเปลี่ยนปลูกพุทรานี่
สาม
3 ไร่
ไร่แม่น
3 ไร่
แม่นตัวนี้พันธุ์แดงอินเดียลองเอามา
ครับ อืมพันธุ์ใหม่ก็มาเสริมนำ
สับเบิ่ง เอามาเสริมลองเบิ่ง
ครับ
นี่เอามาเสริมใส่ตอนี่
อืม
ตอเพิ่นตอเก่าก็เลยเอามาเสริมใส่
ครับ บัดนี้เฮามาปลูกมันดีกว่าเฮ็ดนาอยู่บ่แม่
โอ๊ยเฮ็ดนา200ไร่ก็บ่ส่ำมันดอก อยู่นี่
<laughs> รุ่น 200 ไร่ก็ว่าซ้ำมัน3 ไร่นี่บ่
บ่
ครับโอ้
บ่ได้เน้นกับนาเดะอยู่นี่แต่ว่าเฮ็ดหลายหลายนา
ครับ ครับ แสดงว่ารายได้ตัวนี้มันจะตอบโจทย์หมุนเวียนอยู่เบิดปี
แม่น
ครับ มันในการตลาดมันเป็นจังไดแหม่มัน
แต่มีของ
ดีป่ะ ฮะ
แต่มีของส่งเขาบ่ได้ยากคืออยู่สวนนี่
ครับ ว่าแต่มีของ
ก็ แม่น
อืม
แม่ค้าเพิ่นก็เข้ามาเอาเอง
ครับ
ก็บ่ได้ไปส่งเพิ่นจักเทื่อผู้ใดว่าให้ไปส่งบ่ได้ขายซ้ำ
โอ้ ครับ ผู้ใดบ่มาเอาบ่ได้ของ
แม่น
ครับ
บ่ได้ขายซ้ำนั่นน่ะ
ครับ แต่ว่าพุทรานานี่ถือว่ามันเฮ็ดยากเนาะแม่เนาะแต่ว่าสวนแม่นี่
โอ้ยเฮ็ดยากสุดสุดเลยถ้าแม่เฮ็ดได้ส่ำนี่คนอื่นบ่ต้องเลย
สวนแม่ ครับ สวนแม่ถือว่าประสบผลสำเร็จหลายนะครับพี่น้องนี่ หน้าฝนถือว่าเป็นหน้าที่ปราบเซียน สำหรับพุทราเนาะ ครับบัดนี้หน้าใดแม่มันเฮ็ดง่ายกว่าหมู่บัด
แม่ว่าหน้านี่แหล้วเฮ็ดง่าย
หน้าฝนนี่บ่ง่าย
แม่นถ้าฝนบ่เร่งเดะ
ครับ ครับ
ถ้าฝนเร่งคือปีนี้ยอม
อืม
ถ้าฝนบ่เร่งหน้านี่ละเฮ็ดง่าย
ฝนแห้งเกินไปก็บ่ดีหลายเกินไปก็บ่ดี
แม่น แม่นมันเกิน
ครับ มันเกินไป
จ้า
<laughs>
มาที่ละลูกมามา
มาเข้ากล้องกับยายเร็ว
มามา มาเลยค่ะ
มาบักท่าน
โอ้น้องสิมาบักท่าน
ครับ
มาที่ละลูกมา
ไปเก็บบักท่านเร็ว
มาเก็บบักท่านเร็วลูกเร็ว
ครับ
น้องจะเก็บต้นไหนคะ
วันนี้
จะเก็บต้นนี้
เก็บต้นนี้เก็บเลยค่ะ
เก็บเลยค่ะเก็บเลยจะเก็บลูกไหนคะ
ครับ
ไหนลูก
วันนี้ต้นที่มันดกๆคักๆมันจะโกงเลยเห็นไหมครับเนี่ย
โกงเลยค้ำไว้
โอ้เขาต้องค้ำไว้จังสิ
แม่น
ครับ
ค้ำไว้แบบว่าโอ้ย จักสิว่าจังไดเนาะค้ำงานนี่ย่างงานนี่
ครับ ครับ
ตัวใดมันลากดินแห้งก็ตัดทิ้ง
ครับ
พิษตัวเดียวก็ยังว่าพิษตัวฝน
ครับ <laughs> วันนี้ต่อเขาต้องแต่งทุกปีป่ะครับ
แม่นแต่ง
ตัดแต่งใหม่ทุกปีให้เพิ่นเกิดขึ้นมาใหม่
แม่น ขนาดเอาขึ้นสูงซ้ำนี่เพิ่นก็ยังอื่นอยู่นั่นนะ
ครับ สมมติว่าเขาใส่ต่อเก่ามันเป็นไงเนี่ย
บ่ต่อเก่าลูกเพิ่นสิบ่สวย
ครับโอ้
ลูกเพิ่นสิไอ โอ้ยเก็บแล้ว
หน่อยๆลง
ลูกเพิ่นบ่สวยเลย
ครับมันจะบ่งามก็ยังต่อใหม่เห็นบ่ครับ
แม่น
สมมติว่าเบิด
ต่อเก่าก็ได้แต่ว่าหันลูกเพิ่นก็สิบ่สวยรสชาติเพิ่นก็สิบ่หายเราก็ต้องทำสาวให้เพิ่นทุกปี
ครับ ครับ เขาสิไปตัดช่วงใดครับบัด
อันนี้บ่แล้วแต่ของ คิดว่าปีนี้ว่าสิห่วยเดือนไอ้ กุมภาคักๆปีนี้เครียดแฮงว่า
ครับ
ฝนเฮ็ด <laughs> สิเอาหลาอยู่
โอ้ ครับ <laughs>
<laughs> สิเอาหลาอยู่
เฮาเบิ่งหน่วยทั้งต้นนี่ ถ้ามันจะเบิดนี่เฮายังตัดแม่นบ่
แม่น เบิดบ่เป็นเพิ่น
ครับโอ้
เพราะว่ายามต้นเพิ่นแก่นี่ มันก็สิเป็นไปจังซี่สุดนี่เบิดสุดนี่ต่อสุดนี่เบิดสุด้นี่ต่อจังซี่นะ
ครับ โอ ถ้าเฮาเสียดายบ่ตัดทั้งสีหน่วยหน่อยไปเรื่อยครับฮอดยามตัดต้องตัด
แม่น ในเพิ่นมันใหญ่
โอ้
ในเพิ่นมันสิใหญ่ยามนี้ในเพิ่นสิน้อยสิมึงเป็นหยัง
ครับ ครับ
สิเมืองบ่มีหยังดอก แต่สวนอื่นแม่ก็บ่ฮู้นำ <laughs> แต่ว่าสวนนี้
ครับ <laughs> มานี่สูตรปุ๋ยสูตรยานี่เฮา สูตรปุ๋ยเนี่ยเฮาใส่ปุ๋ยสูตรใดครับเนี่ย
สูตรปุ๋ยบ่
ครับ
ปุ๋ย16ก็ใส่
ครับ
13 13 21 8 24ใส่เบิด เพิ่นสิเอายูเรียสมจักหน่อย
ครับจักมื้อครับเฮาใส่เทื่อหนึ่งบัด
อยู่นี่บ่
ครับ
หวย ใส่ตั้งโดนแล้วเด้นี่มันใส่บ่ได้มันคาชื้นอยู่
โอ้คันเปียกๆสิบ่เป็นได้ใส่
แต่แม่น บ่ใส่บ่ได้เพิ่นใส่แล้วก็บ่ได้กิน
ครับ โอ้
ให้ดินแห้งดินกาม
ครับ
บอกง่ายๆดินผง
ให้ดินผงจังใส่
แม่นแม่น
เอ้า
เดี๋ยวนี้ใส่บ่ได้เลยใส่ได้ก็บ่ได้กิน
เฮาจังรดน้ำเอาบ่บัด
บ่มันก็ซึมไปเองของเพิ่นเพราะว่าเฮาก็ใส่จังซั่น
โอ้ ครับ
ใส่จังซั่นใส่จังซั่นนี่มีแต่หลุมฝุ่นหลุมปุ๋ยตินี่นี่นี่
ครับ โอ้เฮาฝังลงนี่บ่
แม่
ครับ
นี่ปุ๋ยอยู่ในนี่ยังบ่ได้กินอยู่นี่
โอ้
นี่ยังปุกๆอยู่นี่
เฮาบ่ได้ห้วยจังซี่บ่ครับเนี่ย
บ่
ขุดฝังเอา
ขุดฝังอย่างเดียว
ครับประมาณต้นหนึ่งจังสีมันสิแจกหลุมครับในการฝังปุ๋ย
ทานลูกสุก
โอ้นี่ไง นี่ไง นี่ไง มาเก็บเอาเลย
<laughs>
ไออันแล้วแต่ผู้สิสาบใส่
ครับ
สาบใส่สองหลุมก็ได้นี่ใส่นี่
อืม ครับ
แล้วก็มาใส่นี่นี่ดินี่หลุมหนึ่งนี่
อืม ครับ
นี่หลุมหนึ่งกลางก็ได้นี่ก็ได้ทางนี้ก็ใส่สอง
อืม นะครับ ผมก็นึกว่าหว่านห้วยไปเลยนะครับ
โอ้ก็แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่ถ้าผู้ใดเอาหญ้าได้ก็
<laughs> ครับ โอ้
โห้ยไปก็ได้
ถ้าเราฝังจังสีมันจะ
ก็ได้กินซ่า
ได้กินซ่า
แต่ว่าก็ได้กินโดน
ครับ
แต่ว่าถ้าเราโห้ยเลย
ครับ
มันก็ได้กินทั่วไปแต่ว่ามันหันเร็ว
เร็วการเรื่องเหยก็สูง
เร็ว แม่นข้าวเดียวเบิดเสร็จ
ครับ
มีแต่หญ้าบาด
ครับมันขี้ฝุ่นขี้ไก่ขี้หยังสิเฮาใส่ได้บ่ครับแม่
บ่ใส่ได้แต่ขี้งัวขี้ควาย
เอาแต่ขี้งัวขี้ควายอย่างเดียวครับ
แม่นขี้ไก่แม่บ่แนะนำก็สิว่าบ่แนะนำย้านไอ้ ดินเพิ่นเปรี้ยวเพิ่นส้มเป็นราข้นาดส่ำนี้ยังเป็นราน้ำฝน
โอ ครับ มันจะมีปัญหาเลยคันเฮาใส่ขี้ไก่
แม่น
นี่นะครับพี่น้องสำหรับความรู้เรื่องเล่าว
ถ้ารุ่นน้อยใหญ่จังสิเห็นหลายนะนี่รุ่นนี้รุ่น
การปลูก ครับ
สิเห็นหลาย
ครับ
พอเพิ่นก็เป็นเต็มสวนอีกนะ
อืม
พอรุ่นบางหันรุ่นบางหันอยู่พื้น
ครับ
<laughs> เป็นก้อนอยู่
มันจะเป็นรายได้รายเดือนให้เฮาเล่นครับแม่เนี่ย
มันก็เป็นรายได้ รอบปีเฮาก็เฉลี่ยเอาแบบว่าปีเฮาโอ้เดือนเฮาบ่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดหยังนั่นนะเฮาก็เฉลี่ยเอา
รอบปี ครับ ปีหนึ่งนี่ได้6-7 หลักอยู่แม่
แม่นได้อยู่
ครับ
7-8 หลักพู้นน่ะปีกาย
7-8 หลัก
30กว่าตันปีกาย
ป๊าด
<laughs>
3 ไร่เนี่ย
แม่น
โอ้น่าทึ่งนะครับพี่น้อง
คูณเอาติล่ะคูณเอา 30กว่าตัน
ครับ
ปีกาย 30กว่าตันค่ะ
เฮา ครับมันในราคามันมีขึ้นมีลงบ่ครับแม่สำหรับพุทรา
บ่อยู่ที่ของแม่อยู่ที่แม่บ่ขึ้นบ่ลง
โอ้ แสดงว่าการตลาดนี่เขาเฮ็ดออกช่วงไหนก็
แม่ก็อยู่ที่
ราคาเก่า
แม่น
ครับโอ้
แม่นี่บ่แม่บ่ขึ้นบ่ลงแม่อยู่ที่ตลอดคือ
ครับ
แต่ ของมีก็ได้เงินนั่นนะของบ่มีก็บ่ได้เงิน
ครับ แสดงว่า สินค้านี่ว่าแต่มีราคาคงที่บ่ได้ว่าขึ้นลงคือผลไม้ชนิดอื่นเนาะ
แม่น แม่น
ครับ
เพราะมันอยู่ส่ำนี้นะ
นี่นะครับ น่าสนใจเด้อครับพี่น้องเด้อ
แล้วแต่ผู้สิเฮ็ดเอา
ครับ
คือแม่เอาส่ำนี้แม่ก็บ่ไหวแล้วพอแล้วล่ะ
ครับ โอ้3 ไร่
แม่ว่าส่ำนี้พอแล้ว
3 ไร่นี่ก็พอแล้ว
แม่น
ดูแลพอดีในครอบครัวเฮาดูแลจักคนครับแม่อยู่นี่
อยู่ดูแลนำกันสองพ่อนี่ล่ะ สองพ่อนี่บ้านก็เอิ้นน้องชายมาเก็บซอยยามมันหลาย
ครับ ครับ
บ้านนี่ก็ ตัดแต่งจังซี่ติล่ะมันยากนี่เห็นบ่งาจังซี่เฮาก็เอาออก
ครับ ครับ
งาจังซี่เฮาก็ตัดถิ่มมันสูง
โอ้
นี่เฮาก็ต้องตัดถิ่ม
ครับ
เฮาสิเอาไว้ตั้งแต่งาจังซี่มันจังลูกงาม
งาใดที่สูง ครับ โอ
งาจังซั่นลูกเพิ่นสิบ่งาม
้
ถ้าบ่เอาถิ่มก็ดึงลงมันก็มาปกมุง
โอ้ แม่นซั่นบ่แม่
แม่น
งาจังซั่นลูกสิบ่งาม
แม่นเฮาก็ต้องเบิ่งของนำนั่นงาสูงๆซั่นก็ตัดถิ่ม
ว่า ครับ ว่าแต่งาใหญ่ลูกมันสิงาม
มันบ่ทันได้ตัด แม่บ่
ครับ
นี่ลูกเพิ่นงามนี่งาจังซี่ งาลอยจังซี่
งาลอยมาจังสีนะครับพี่น้องนี่
แม่น นี่งาลอยมาจังซี่ลูกเพิ่นสิสวยเพิ่นสิวางพอดี
งาจังซั่นตัดถิ่มได้บ่ต้องเสียดาย
แม่นตัดโลด
ครับ
ถ้าหน่วยมันมีเฮาก็ตัดนี่ก็ได้นี่ แต่ถ้าอยากเก็บหน่วยถ้าบ่อยากเก็บก็ตัดตามมันจังบ่ปง
ครับ มันนี้มันมีโรคปัญหาหลักๆสำหรับพุทรามันมีโรคหยังไงครับเนี่ย
ล่า
รา
ล่าอย่างเดียว
โอ้
แนวอื่นบ่เป็นหยัง
ครับ
ล่าอย่างเดียวกับแมงวันทอง
รากับแมงวันทอง
แม่น
คือเอาสองตัวอยู่นี่ก็
แม่น
เจ๋วเลย
แม่น
ครับ
ถ้าอันแมงวันเฮาก็ตัวนี้มันก็ได้90%แล้วแม่นบ่
ครับ
บาดนี้ม่วนนี้เฮาก็รักษารา
โอ้เฮาใส่หม่วงนี่คือได้แล้ว 90%
แม่น แม่นม่วนนี้เฮาก็รักษาราเอาถ้าราบ่มีมันก็ใบเขียวใบซ้ำเข้า
ครับ ครับ
ราไรแดงมันก็ ไรแดงก็บ่ค่อยมีดอกยาม
ครับ
มันสิเป็นราน้ำฝนราน้ำอันนี้ล่ะ
ครับ คือ
ราแป้งราน้ำฝนนี่ล่ะมันเป็นน้ำอากาศเว้าง่ายๆถ้ามันอากาศมันดีนี่โอ้ยเฮ็ดง่าย
ครับ คันมีความชื้นหลายนี่ก็โอกาสเกิดรานี่ก็สูง
แม่น แม่น
ครับ
พื้นก็ให้สะอาดอย่าให้สกปรกว่าซั่นซะ
ครับโอ้ อย่าให้หกอย่าให้อันนี้
แม่น
ให้แปลนไปเลยจังซี่
นั่นล่ะคือแม่เฮ็ดนี่
แสดงว่าตัดอยู่เรื่อยๆเนาะครับแม่นี่ว่าได้ขึ้นมา
ขึ้นกะว่าขึ้นยาวเติบเฮาก็จั่งตัดถ้าสั้นๆเฮาก็บ่ตัดคร้านกวาดกวาดบ่ติด
ครับ
เฮาก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้
ตัดแล้วก็ออกไปทางอื่นเอาไปถิ่มทางอื่น
แม่น บ่เอากองไว้จั่งซี้ละ
ครับโอ้
กองไว้เดี๋ยวมันก็เป็นปุ๋ยเป็นฝุ่นไป
ครับ
แต่มันก็ไคกว่าเฮาถิ่มไปเรื่อยๆนะ
ครับ
เฮาก็กองไว้นำเหงานำหยังเพิ่นจั่งซี้ล่ะตัดแล้วมันก็เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ ครับของแม่นี่จะค้ำไว้เกือบทุกงาเนาะ
จ้า
ไม้ไผ่นะครับค้ำไว้
<laughs> ไม้ไผ่บ่ต้องห่วงหยังวะ
ไก่มันหัก แสดงว่าผู้ใดสิเฮ็ดสวนพุทราเนี่ยก็ต้องเตรียมการปลูกไม้ไผ่ไว้หลายๆเนาะ
แม่น
ครับ
นี่ละไม้ไผ่
<laughs> ถือว่าสำคัญ นะครับพี่น้อง
สำคัญแฮงคือไม้ไผ่
ครับเมื่อไปซื้อเขาก็ลำละ10ละ20 บาทนี่
เหมากอเลย
เมากว่า
แม่น
ครับ
นี่เฮาแนมเบิ่งจั่งซี้มันก็คือบ่หลายแต่ยามเฮาเก็บมันก็ได้แหน่นั่นนะมันก็บ่ดกเกินน่ะนะ
ครับ ครับ
บ่น้อยปานใดบ่ดกปานใด
ครับ
นั่นเห็นบ่งาจั่งซั้นมันมาลบกันเฮาก็ต้องตัดทิ้ง
ครับ
นั่นน่ะเห็นไหมเนี่ย เราก็ต้องตัดออก
ต้องตัดออก
แม่น
ครับ
เราก็เอาไว้แต่ซุมงานี่หน่อย ตัดแล้วเราก็ดึงแก่ไปไว้ถ้าซุมมันเฮ็ดยากอยู่เด้
ครับ
เฮ็ดยากคือเฮ็ดง่ายเฮ็ดง่ายคือเฮ็ดยากเพิ่น
ครับ แต่ว่าก็บ่ได้ออกจากสวน
แม่นอยู่จั่งซี้
เที่ยวอยู่จั่งซี้
แม่น
ครับ ครับ
ไปตรวจไปทางใหม่อยู่บ่
ครับ
เข้าไปในอยู่
พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเพิ่นก็ได้ครับ ระยะห่างนี่เขาปลูกหลายปานใดครับแม่นี่
3 คูณ 4 4 คูณ 4แฮ่งดีแหล้ว
3 คูณ 4
แม่น 4คูณ 4 แฮ่งดี
แต่ว่าแม่แนะนำให้ใส่4 คูณ 4
แม่นถ้าผู้ใดที่บ่หลายก็3
ครับ
คูณ 4ผู้ใดที่หลายก็4
ครับ
คูณ 4เห็นบ่มันเบิดหน่วยยังว่านั่น
ครับ
มาบางหันมันแม่นอยู่เนี่ยจ้าลูก ค่ะ ค่ะ
3 คูณ 4 4 คูณ 4
แม่น
ครับ
มันสิยังแต่หน่วยปลายกับหน่วยน้อยอยู่นี่
ครับ
นี่ล่ะ
ครับนี่ก็ถือว่า ได้ผลผลิตต่อต้นนี่หลายเติบเนาะแม่เนาะ
มาลูกมาพี่มา มาพี่มาพี่มาพี่ มากวดตรงนี้เลยค่ะมากวดตรงนี้เลยนู่นไปกวดตรงนี้ค่ะ
ครับ โอ้3 ไร่ก็แม่นหน่อยๆเนาะ
แม่น
ครับถือว่ากว้างเติบนะครับพี่น้องนี่
ย่างลงไปอยู่บ่
ครับคลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่กำลังรับชมเนาะครับเนาะ
แม่นหน่วยมันก็บอกง่ายๆว่าหน่วยมันบ่
บ่
มันบางเบิดนะมันเก็บ มันโลนถิ่ม
ครับ
มันหันมันก็หลายแฮงนั่นแหละเป็นก้อนอยู่
ครับ แล้วมันจะไปดกช่วงใดอีกแม่บันแล้วผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องครับเบิ่ง
ช่วงเดือนไอ้ ซุ่มนี้ใหญ่มันก็เป็นตะเบิงดอก
ครับ อีกประมาณจะ2-3 เดือนแม่นบ่
บ่ประมาณกันยาบ่
กันยา
ปลายสิงหาบ่คือมันจะไปเรื่อยๆของมันมันก็บ่แน่เพราะว่าอีก
ปลายสิ ครับ
แบบว่า2-3มื้อเฮาจั่งเข้าเก็บมันก็แตกตาขึ้นมานี่นะ
โอ้ครับ
มันอยู่สวนนี่เด้
ครับ
แต่ว่าสวนอื่นแม่ก็บ่ฮู้ มันต้องตัดแต่งออกใหม่อีก
ครับ
ให้เพิ่นใหญ่เร็วๆเฮาต้องฟ้าวแต่ง
ตัดแจงออกตัดแต่งงาแต่งกิ่งออก
แม่น
ครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่กำลังรับชมบ่หน่อยก็ไล่แล้วครับพี่น้องเนาะคลิปนี้ผมบ่าวเฉียดกับคุณแม่เจ้าของสวนนะครับก็ขอลานะครับเด้อ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ